มีเส้นสมองเกิดห่างจากเส้นชีวิต เป็นช่องว่างลักษณะแบบนี้นะคะ ไม่ได้ติดกับเส้นชีวิต และก็จุดเริ่มต้นของเส้นสมองมีสามเหลี่ยมเกิดขึ้น บ่งบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะคะ ฉลาดมาตั้งแต่เด็กค่ะนะคะ แล้วก็มีเส้นเล็กๆฝอยนะคะ ขึ้นไปที่เนินพฤหัสลักษณะแบบนี้จะต้องเป็นเส้นที่เกิดมาจากเส้นสมองนะคะ บ่งบอกว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานนะคะใฝ่ฝันทะเยอทะยานที่จะทำให้ตัวเองนั้นยกระดับฐานะให้สูงขึ้นนะคะ รวยขึ้นมีหน้ามีตามีชื่อเสียงนะคะ ที่ดีขึ้นร่ำรวยนะคะ มีเกียรติยศชื่อเสียงนั่นเองนะคะ เป็นคนที่พยายามที่จะผลักดันตัวเอง ใช้ความฉลาดที่มีผลักดันตัวเอง ให้อยู่ในระดับสังคมที่สูงขึ้นนะคะ ยกระดับฐานะของตัวเองนั่นเองนะคะ และถ้าเกิดว่ามีเส้นวาสนานะคะที่เกิดมาตั้งแต่โคนเลยโคนนิ้วเลยโคนมือเลย แล้วพุ่งตรงไปยังเนินเสา เส้นวาสนาคมชัดนะคะ เด่นชัดแล้วยาวต่อเนื่องไม่ขาดตอน ไม่มีจุดอะไรเกิดขึ้นมา ไม่มีสามเหลี่ยม ไม่มีสี่เหลี่ยมหรือดาวหรือเส้นตัดนะคะ เส้นวาสนาคมชัดลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะยิ่งเด่นชัดว่าคนคนนี้ที่มีลายมือลักษณะแบบนี้จะเป็นคนที่ใช้ความมุ่งมั่นนะคะ ใช้ความอดทนความเพียรพยายาม แล้วบวกกับความเฮงนะคะ ในดวงชะตาทำให้ประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน ไม่ว่าจะทำธุรกิจก็จะร่ำรวย ไม่ว่าจะทำงานประจำนะคะ ก็สามารถที่จะผลักดันตัวเองนะคะ ให้ก้าวขึ้นสู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ ได้เป็นระดับหัวหน้านะคะ ได้เป็นระดับผู้นำผู้บริหารได้นะคะ ในที่สุดค่ะ และถ้ายิ่งมีเส้นนะคะ อาทิตย์พุ่งตรงสวยนะคะ คมชัดแบบนี้ก็จะยิ่งดีนะคะ เพราะว่าเส้นอาทิตย์เนี่ยเป็นเส้นแห่งเกียรติยศ ชื่อเสียง เงินทองความร่ำรวยนะคะ ถ้ามีเส้นเดี่ยวๆ แล้วก็คมชัดหมายความว่าจะสามารถรวยได้ด้วยอาชีพเดียว ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรอาชีพเดียวนะคะ ก็สามารถที่จะร่ำรวยได้ มีชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองได้นะคะ ด้วยอาชีพเดียว แล้วก็ประกอบกับ เนินพุธอิ่มเต็มนะคะ สวยด้วยเนินอาทิตย์ก็อิ่มเต็มสวย ยิ่งเป็นการยืนยันค่ะว่าเจ้าชะตาจะประสบกับความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยได้นะคะ อย่างแน่นอน อันนี้คือเป็นลักษณะของคนที่เก่งบวกเฮงนะคะ ต้องมีความพยายามของตัวเองด้วยนะคะ ด้วยเส้นนี้นะคะ มีความพยายาม มีความเฉลียวฉลาดนะคะ แล้วก็มีลักษณะของการที่มีวาสนาที่ดีนะคะ เส้นเด่นชัดนะคะ ก็จะยิ่งทำให้คนคนนั้นนะมีโอกาสที่จะรวยได้ อย่างแน่นอนนะคะ ถ้าหากว่าลายมือใครนะคะ มีเส้นที่ตั้งขึ้นมาจากเส้นสมองนะคะ เป็นเส้นตั้งขึ้นมาคู่กันแบบนี้ พุ่งไปยังเนินอาทิตย์ค่ะ 2 เส้นแบบนี้นะคะ และตรงปลายข้างหนึ่งของเส้นนะคะ แยกออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นลักษณะตรีศูลหรือว่ามีง่ามขึ้นมา3ง่ามลักษณะแบบนี้นะคะ บ่งบอกว่าคนคนนั้นจะโชคดี มีอำนาจวาสนานะคะ และจะร่ำรวยได้ด้วย การทำธุรกิจนะคะ การงานที่เป็นคนที่โชคดีแล้วก็มองการไกลนะคะ แล้วก็ยังจะมีดาวนะคะ เกิดขึ้นที่เนินพฤหัสอีกนี่ยังเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะคะ ว่าจะมี บุญวาสนาเก่านะคะ มาส่งเสริมทำให้ดวงชะตานั้นประสบกับความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะคะ ชีวิตจะมีความราบรื่นนะคะ ในการประกอบสัมมาอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะทำงานประจำหรือว่าทำธุรกิจก็ตามนะคะ จะส่งเสริมให้คนคนนั้นมีชื่อเสียงที่ดีนะคะ เป็นที่ยอมรับ เป็นที่เคารพนับถือเชื่อฟังนะคะ เป็นที่ศรัทธาของผู้คนทั้งหลาย แล้วก็บวกกับความที่เป็นคนที่ เป็นคนดีด้วยนะคะ เพราะว่าถ้ามีดาวนะคะ สัญลักษณ์พิเศษเนี้ยบนเนินพฤหัสก็จะบ่งบอกว่าคนคนนั้นเป็นคนที่มีศีลธรรม เพราะว่าเนินพฤหัสคือเนินคุณธรรมนะคะ บวกกับบุญเก่าด้วย ดังนั้นจะทำให้ เจ้าชะตาเป็นคนที่ร่ำรวยนะคะ ด้วยเกียรติยศ วาสนา บารมี แล้วก็คุณงามความดีนะคะ ทั้งบุญเก่าและบุญใหม่ที่ทำประกอบกับเป็นคนดีด้วยนั่นเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งถ้ามีเส้นนะคะ พุ่งมาจากเนินจันทร์นะคะ เป็นเส้นพุ่งลักษณะแบบนี้เป็นขั้นบันไดแบบนี้นะคะ พุ่งไปยังเนินพฤหัสแบบนี้บ่งบอกว่าชีวิตจะสำเร็จได้เป็นขั้นเป็นตอนเป็น step เหมือนบันไดเหมือนการก้าวขึ้นบันไดแบบนี้ ถ้าคุณทำงานประจำนะคะ คุณจะไต่เต้าขึ้นในตำแหน่งที่สูงได้นะคะ จะสำเร็จพบกับความเจริญรุ่งเรืองในอาชีพการงานได้เป็นระดับผู้บริหาร เป็นหัวหน้าเป็น leadership ได้นะคะอำนาจวาสนาบารมีมีนะคะ เป็นขั้นเป็นตอน และถ้าคุณทำธุรกิจก็เหมือนกันนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จ ทางธุรกิจเนี่ยแบบเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ค่อยๆเจริญเติบโตไปเรื่อยๆ ด้วยความเก่งบวกด้วยความเฮงนะคะ ดวงดีวาสนาดีด้วยนั่นเองนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เส้นนี้ยังบ่งบอกถึงการที่มี connection เป็นผู้มีอำนาจ เป็นคนที่มี สามารถที่จะผลักดันคุณนะคะ ให้ขึ้นไปในตำแหน่งที่สูงได้นะคะ หรือว่าช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคุณทางด้านธุรกิจ มี connection ที่ดีทางธุรกิจนะคะ ก็จะส่งเสริมให้เจ้าชะตานี้ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะทำอาชีพ ที่เป็นอาชีพงานประจำนะคะ หรือแม้แต่จะทำธุรกิจนะคะ หรือการลงทุนใดๆนะคะ ด้วยการมี connection แล้วก็การประสบความสำเร็จแบบเป็นขั้นบันไดขึ้นไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ ก็จะร่ำรวยได้ค่ะ
หากสนใจดูดวงส่วนตัวหรือดูลายมือส่วนตัวสามารถแอดไลน์ได้ที่ ID Line @9Payakon ค่ะ